ตรงนั้นก็จะเป็นเป็นถนนถนนที่รถวิ่งนะคะ เลนนี้ก็จะเป็นเลนจักรยานนะคะ ส่วนเลนนี้จะเป็นเลนสำหรับเดินนะคะก็จะแบ่งโซนเรียบร้อยนะคะแบ่งโซนแบบจัดระเบียบความปลอดภัยนะคะนะคะถ้าบางคนอาจจะถามว่าแม่จ๋าแต่งภาพไหมนะคะนี่นะคะ ไม่ได้แต่งนะคะอันนี้คือสีสีจริงๆที่แม่จ๋าถ่ายจากโทรศัพท์เลยนะคะนี่เป็นสีท้องฟ้า
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
สาวพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนนะคะมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะเสียงเจื่อยแจ้วแว่วเสียงสำเนียง <laughs> แม่จ๋าพาเพลินเองนะคะก็วันนี้ นะคะก็มาทุกทายทุกคนด้วยบรรยากาศหนาวๆอีกเช่นเคยนะคะในช่วง ปลายฤดูหนาว กำลังจะเข้าสู่ summer นะคะ
Mm, look wet.
นะคะก็เดี๋ยวเราพาทุกคนออกมาเดิน รอบๆหมู่บ้านกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ดูบรรยากาศนะคะก็จะมีทั้ง อ่าบรรยากาศ ความแห้ง ของต้นไม้ใบไม้นะคะแล้วก็ยังแล้วก็เริ่มมีความสดความเขียว เริ่มขึ้นมา กำลังจะเข้าสู่ ช่วงฤดู ใบไม้ผลิในอีกประมาณ ไม่นานนี้นะคะ อีกในไม่ช้า <laughs> วันนี้เราก็มาเดินรอบๆหมู่บ้านดูบรรยากาศ หมาเห่าคนสวยอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่แม่จ๋าอยู่นะคะเป็นหมู่บ้านที่แม่จ๋าอยู่ใน เดนมาร์กนะคะ ฝั่งจอตแลนด์ นะคะเคลวบเมืองเคลวบ ก็มาทักทายทุกคน แก่แล้วเวลาเดินก็จะมีเสียงหอบแบบนี้นะคะ แต่แถวพอเอ่อ บางทีดูอาจจะดูแบบว่าเหมือนมีต้นไม้แห้งๆนะคะแต่ทุกคนแต่พอถึงฤดู ฤดูใบไม้ผลินะคะ ฤดูร้อนเนี่ย มันก็จะสวยงามนะคะเนี่ยที่แห้งๆเนี่ยมันก็จะมีใบมีดอกสวยงามนะคะมันก็จะเขียว มีสีสันจากดอกไม้ใบไม้ หลังนี้เซลล์นะคะทุกคน นี่ Look good ชื่อเซล
Yeah, look good picture.
Yeah, and high and new
Have you?
and beautiful.
ที่ใบไม้ต้นไม้ที่เห็นแห้งๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยถึงเดี๋ยวถึงฤดูกาล ใบไม้ผลิฤดูกาล summer อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกลับมาเขียวมีสีสัน กันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นกนกตัวนี้ <laughs> เยอะนกอ้าวไปแล้ว นกเยอะ อันนี้เอ่อตรงนั้นก็จะเป็น เป็นถนนถนนที่รถวิ่งนะคะ เลนนี้ก็จะเป็นเลนจักรยานนะคะ ส่วนเลนนี้จะเป็นเลนสำหรับเดินนะคะเขาก็จะแบ่งโซนเรียบร้อยนะคะแบ่งโซนแบบจัดระเบียบ ความปลอดภัยนะคะ ได้เป็นอย่างดี นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรา ทักทายกันเท่านี้ก่อนนะคะในคลิปนี้เดี๋ยวไว้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปจ้า ให้ชมบรรยากาศวันนี้นะคะ นะคะถ้าบางคนอาจจะถามว่าแม่จ๋าแต่งภาพไหมนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้แต่งนะคะอันนี้คือสี สีจริงๆที่แม่จ๋าถ่ายจากโทรศัพท์เลยนะคะนี่เป็นสีท้องฟ้า นี่ค่ะวันนี้มีพระอาทิตย์โอ้โหพระอาทิตย์ส่องแสงสวยงามมาก สวยงามสวยงาม โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you again.